สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่างแบงค์นะครับผมนี่ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ นะครับผมช่างแบงค์ จากบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หนองหญ้าปล้องนะครับผมจังหวัดเพชรบุรี นี่บรรยากาศสุดชิลครับผมนี่เป็นรีสอร์ท เดี๋ยวจะกวาด กล้อง แพลนกล้องให้ดูรีสอร์ทลูกค้านะครับนี่อยู่ที่หนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี นี่บรรยากาศนะครับผม อันนี้พวกผมมาติดตั้ง ศาลา2ชั้นนะครับผมสวยๆแล้วก็เกวียนโบราณนี่ ครับผมสวยๆเลยตอนนี้ทีมช่าง กำลังเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับผมติดตั้งเกือบเสร็จแล้วนะครับผมนี่ ใกล้เสร็จแล้วสวยๆเลยศาลา2ชั้นนะครับผมเสากลมนะครับผม นี่ เกวียนโบราณของแท้ใช้งานได้ นี่นะครับผม นี่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้กำลังเก็บสีเก็บอะไรอยู่นี่เกวียนโบราณ ของหายากครับเกวียนเล่มนี้ แล้วก็ศาลา2ชั้น นี่ อันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ อยู่ แก่งกระจายหนองยาปล้องจังหวัดเพชรบุรีนี่เราได้มาติดตั้งให้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ววันนี้ก็เลยมารีวิวให้ชม นะครับผมนี่ไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ มาชมด้านล่างนะครับผมนี่ด้านล่างก็จะมี ที่นั่ง3ด้านนะครับ นี่ที่นั่ง3ด้านเลยนั่งได้เยอะเลยแล้วก็มาพร้อมกับโต๊ะกลาง นะครับผมปกติโต๊ะกลางนี่จะไม่มีนะครับผมอันนี้เรา ช่วงจัดโปร คือแถมให้2ตัวก็คือตั้งทั้งบนและข้างล่างนะครับผม นี่แล้วก็ตรงมุมก็จะมีที่วางแก้ววางของอะไรได้นะครับ นี่ตรงมุมนะครับผมสามารถ วาง แก้ววางโซดาอะไรได้นี่เสาใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่เดี๋ยวให้ดูโครงสร้าง สวยๆแน่นๆเลยนะครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ ครับผม อันนี้เราติดตั้งใกล้เสร็จแล้วนะครับผม นี่ไม้เก่าเนื้อแข็งเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรนะครับผม นี่ข้างบนกันบ้างนะครับนี่อันนี้จะเป็นบันได9ขั้นนะครับผมเลขมงคล9ขั้น สวยๆนี่มาพร้อมกับราวบันไดสวยๆนี่ ครับผมนี่ขึ้นมา ด้านบนก็จะ เนี่ยจะมีประตูกันสัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่พอเปิดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีที่นั่งนี่ มีที่นั่งเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูกว้างๆนะครับผมนี่ กว้างเลยที่นั่งเยอะเลยครับผมนี่นั่งได้เยอะเลย นี่ครับผมโหนั่งได้เป็น10ครับ10กว่าคนนี่มีโต๊ะกลางให้1ตัว นี่ระเบียง นี่ไว้นั่งกินลมชมวิวดูภูเขาครับผมสุดชิลครับผม นี่ หนองยะป้อง ลูกค้าคืออยู่กรุงเทพนะครับผมเรามาทำรีสอร์ททำที่พักผ่อนอยู่ที่นี่ ครับผมก็เลยได้สั่งซื้อ ศาลา2ชั้นของเรามาตั้ง ที่รีสอร์ทไว้นั่งชมวิว เนี่ยครับบรรยากาศได้เลยครับผม ส่วนตัวเราชอบเลยครับ นี่ นั่ง drink นั่งดื่มนั่งรับแขกได้สบายจัดปาร์ตี้ได้เลยครับนี่ ครับผมนี่ด้านบนโครงสร้างแน่นๆเลย นะครับผมนี่หลังคาละมุงด้วยเชอร่าบอร์ดนะครับผม นี่ สวยๆเลย ครับที่นั่งไม้นี่เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนะครับผมไม้เก่าทุกชิ้นเลยไม่มีหดแน่นอนครับผม นี่ สวยๆเลยนี่กำลังเก็บรายละเอียด นะครับผมนี่บันไดก็บันได9ขั้น นี่สวยๆด้านล่างก็จะมีปีก กันศาสตร์ให้นะครับผมปกติเมื่อก่อนเราทำจะไม่มีนะครับพอเราทำไปแล้วแล้วทีนี้เราก็ พัฒนาเรื่อยๆครับผมก็ได้ใส่ปีก ตรง เอวด้านข้างครับผมเพื่อกันสาดกันฝนนั่งด้านล่างก็จะได้กันฝนได้ นะครับผมนี่ แล้วลูกค้าได้สั่งซื้อเกวียนด้วยนะครับผมนี่เกวียนสวยๆ ครับผมเกวียนโบราณของแท้เลย นี่ไม้เก่าของแท้อันนี้ซี่เป็นซี่ไม้พยุงด้วยนะครับนี่ สวยๆเลย เล่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ประดู่ ครับผมกับไม้พยุงนะครับผมนี่เก็บสีช่างกำลังเก็บสีสวยๆเนียนๆเลย นี่ครับผมเงาฉ่ำแน่นอนรอบนี้ นี่ครับผมสวยๆเลย ช่างสีในตำนานนะครับคนนี้ สวยๆ นี่เขาบอกว่าช่างสีทำสวยใช่ไหมช่าง <laughs> ของแท้ ครับผม นี่ศาลา2ชั้นนี่ มาดูกว้างๆนะครับภาพกว้างๆนี่ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้นะครับผมที่เบอร์ 0879575737 นะครับ นี่เบอร์ช่างแบงค์โดยตรงเลย add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยครับผม ID ไลน์นะครับผม นี่โอเค ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ